เฮ้ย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 ให้ให้พี่สอนไหมครับน้องฮะ ให้พี่สอนไหม
ต้องหลังแล้ว กูทำเป็น
<laughs> ร้องทำเป็นในสัตว์
ระเบิดไปอีกหนึ่งที
ไอ้เหี้ยโฟนเริ่มเริ่มเกมพาแมวมาไอ้สัตว์
ฆาตกรมาไอ้เหี้ย เอ้ยมันตามกู
ไม่ต้องตามกูมาสิ
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ไปไกลต้นตีนกู
เหี้ยมันตามกู
<laughs> แต่กูค่อยช่วยมึงทีหลัง ตัวเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยคนมีตั้งเยอะมึงตามกูอยู่คนเดียวเลย
ให้มันตามมึงไปอะดีแล้วมันต้องตามกู
ไอ้เหี้ยมันตามกูมันตามคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
เออมึงนอนไปนะมึงนอนไปนะไอ้เหี้ยเลื่อยด้วยไอ้สัตว์หนูร้องร้องหาแม่มึงเหรอ
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนทรพีสัตว์แม่งมาแอบ
<laughs> ไอ้เกต้องแอบสิเดี๋ยวกูตายเฮ้ยไอ้รอรอมันไปเว้ยรอมันไปเดี๋ยวกูมาช่วยมึง
เอาลองไปเหี้ยเลยไม่กูกด เอ ดี เลยแบบ เอ ดี เอ ดี เอ ดี
เออเลยเอดีไปเดี๋ยวกูช้อนซ่อนตู้รอละ
มาช่วยกูดูดีกูโดนแขวนอยู่
เออรอให้มันไปก่อนไปแล้วบอกกูด้วย
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไอ้เหี้ยฆาตกรที่เป็นโก้ไอ้สัตว์
มึงแค่เฟสแรกไม่ต้องกลัวหรอกเอ้ยเพื่อนเราซ่อมมันละตอนตอนนี้ฆาตกรมันลงไปข้างล่างละ
แล้วกูขี่ตายกูจะตายแล้วเนี่ย
มึงอยู่ไหนโอ้โหเฮียมึงอยู่ด้านข้างโอ้โหด้านล่างไอ้สัส
เร็วไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
เชี่ยกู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 มาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้ว
สัตว์ก็จะมาได้
มามานี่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 
มันมาอีกแล้ว
มันไม่ได้หมาแมวแมวแมวกูไม่ทำงานไอ้สัตว์หลบกูไป มาดิมาดิมาดิ เร็ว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 เข้าซอก
แล้วแล้วไอ้เหี้ยเอาคนมีหาเอง
เข้าซอกดิเข้าซอกเข้าซอกเข้าซอก ไอ้เด็กเหี้ย
เขาซ้อ
มึงเข้าซอกเร็วเร็ว
เป็นอะไรที่เยอะอะ
เฮ้ยมึงรักษาดิ
เอาเอานี่ไงลงมาแล้ว
ไอ้ฝนมันมา มันมากูไปละ
มากูปิด
มึงล้มไม้อ่ะเหี้ยอะไรเก็บไม้ไว้เล่นสิว่า
สัตว์
เฮ้ยตรงกูมีตู้ตรงกูมีตู้
เอา ตรงกูไม่มี
เฮ้ยไม่ต้องมาตรงกูไม่ต้องมาตรงกูมันอยู่
แอบอยู่แอบอยู่ เนียน คลิปเลย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เหยียดแม่บาปบอกเห็นกูโคตรโง่เลย
เออดีแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเห็นกูแล้วไอ้เหี้ยเห็นกู ไอ้เหี้ยเห็นกู
ไอ้เหี้ยมึงมึงเข้าเฟสสองไวยังไวะไอ้สัตว์
ไปเลยไอ้เหี้ยหนีแม่งจุกลบเลยดิจิตอลเนี่ย
ไม่ต้องพามากูไม่ต้องพามันมากู
กูไม่ได้พามันหามึงกูแอบอยู่
เก็บเหี้ยอะไรเฮ้ยมันลงกูไอ้สัตว์เฮ้ย
เรียบร้อยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเลื่อยอะไรสัตว์
กินโดนคี
Help me
เฮ้ยมันมีแม่มึงกูอยู่คนละที่กู
Help me
เฮ้ยตรงกูบีกา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาถ่ายมาแล้ว
แล้วกูวนมากันที่เดิม
แล้วแล้วมันอยากขึ้นมานะไอ้สัตว์กูอยู่ดี
ไอ้กูต้องไปหา
เอาไป เพื่อนเพื่อนกูเล่นเล่นกับฆาตกรอยู่ด้านล่างอยู่เอ้ยไปแล้วมันไปแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ซ่อมสักตู้เลย
เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วที่แอบอยู่ไหนของกูเนี่ย นี่ไงแอบแม่งเอาเงี้ยเงี้ย
<laughs> เฮ้ยแมวมันโผล่เรื่อยๆเลยไอ้มัดซบเอ้ย นึงกูจูก่อน
เรียกฆาตกรแม่งกูคุย สัตว์เกมแรกแม่งตามกูเลยเหี้ยเพื่อนไม่อยู่ข้างหน้าแม่งไม่ตามตามแต่กู กูแอบอยู่แอบอยู่ มึงอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน
กูอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยกูอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟ โอ้ยมันอยู่ไกลกูซ่อมกันแหละ
นี่กูจับ
ไม่มันอยู่ไกลเว้ย
ไอ้ หนีแม่งจุกเนี่ยดิจิตอลเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดน
แล้วเพื่อนโดนกูกูเห็นกูกูเห็นพวกมึงแล้วไอ้โฟนมึงอยู่ไกลที่สุดละ
ช่วยเพื่อนหน่อย ให้ให้คืออยู่ไกลกับเฮียแล้ว
อย่าไปตรงนั้นนะ
พ่อมึง
อย่าไปตรงนี้ <laughs> ล่วงเลยอย่าไปตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตอนนี้กูเอา perk เวลาเพื่อนโดนแขวนเราจะเห็นฆาตกรในระยะแค่ไม่กี่เมตร
อ้าวกูโดนกูโดน กูโดนกูจุกโลกเดอะดิจิตอล
เฮ้ยกูบอกแล้วมึงโดนครั้งนี้มึงมึงตายละมึงมึงโดนแขวนมึงตายละมึงมองเทงละ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไป
กูทิ้งเพื่อนแม่งเลยสัตว์ประตูอยู่ใกล้
กูโดน
กูซ่อมเครื่องนี้เสร็จแล้วกูออกแม่งเลยสัตว์เลย
ตามกู กูตามได้กูไอ้เหี้ย
เออดีแล้วดีแล้วเพื่อนมึงไปเลยเดี๋ยวกูซ่อมเอง
ดีก็ อายเต กูโดนจ้วง พวกมึงอยู่ไหนกันหมด
นี่มึงตายเสร็จแล้วมาดูกูซะกูจะเป็นผู้ชีวิตรอด
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งหายหมดเลยสัตว์
มึงดูกูมึงดูกูมึงเข้ามาดูกู
ดู
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายโคตรใกล้ไอ้สัส
อย่าตายก็หมดแล้วตอนนั้น
ยังยังกูรอดกูรอดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ กูจะไม่เปิดประตูนี้กูจะไปเปิดอีกประตูหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนเฮ้ยคนแม่งปั๊มปั๊มแท็กตัวเอง
ไปแล้วจ้ากูไม่รอแล้วกูไม่สนแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งปั๊มยายตัวเองแต่ คอยกูหนีจะตาย
ไปเลยนะมึงอะ ไปตายไหนก็ไป
ขอเจอฆาตกรเถอะไอ้เหี้ยเนี่ย
กูไม่มีทางกูจะหนีกูจะหนีประตูหน้านี่เอง
ทำไมไม่พังมันทำไมไม่พังเครื่องปั่นไฟวะ
พังไปได้แล้วพังไปได้แล้ว
ขอขอให้มึงตายตอนที่มึงกำลังเปิดประตูอยู่เลย
เฮ้ยมันมันเดินมามันเดินมา
ยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงมึงมันกำลังทำเหี้ยอะไรไม่รู้เอ้ยมันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
มันเดินมา มันเดิน มันเดินมามันเดินมาเอ้ยโอเค
เอาไม่เดิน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 
ชิวๆละสบายละสบายแล้วชิวๆละชิวๆละกูนี่นอนกอดอกเลยอ่ะเออ
เอาเหี้ยแล้วมันอะไรเพื่อนต่อ
โอเคกู
เหี้ยเพื่อนทรพีแต่
กูนี่ยืนแบบ รอมันมาเลย
มันกำลังตามหามึงอยู่
ที่กูรอเพื่อนตายเลยสัตว์ยิ่งหมั่นไส้ฆาตกรวันนี้อะ เอ้ยกูล้มไม้โชว์ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมามันมามันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นน้ำมันไส้มึงไอ้เหี้ยเอาตัวรอดได้คนเดียวเลยแต่
มาดิ มาแล้ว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  มาดิกูอยู่นี่
จุกโลกเดอะดิจิตอล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเลื่อยเฮ้ยเลื่อยทำไมอ่ะเฮ้ยไอ้สัตว์เกือบมาแล้ว
อีกนิดเดียวตาย
เฮ้ยถ้ามันเลื่อยกูทีเดียวกูนิ่งเลยอ่ะกูบอกกันได้แหละโหเฮียแม่ง
โอ้ยไอ้กัดมาเกิดคนที่เลย
เฮียด้านอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเล่นด้านนี้ด้วยเอ้ยเคยอยู่ โอเคกูเอาอีกตัวหนึ่งมามันจะมองเห็นเครื่องปั่นไฟในระยะสามสิบกว่าเมตร
กูมาหาพวกมึงแหละสามคนไอ้อีกคนหนึ่งอ่ะอ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยนี่
อ้าวบันไลละ
เฮ้ย มึงก็ไปสิ
ไอ้กูจะบอกมึงกับกูไม่ได้อยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อยู่หลังมึงอะ เห็นไหม
เอ้ยมานี่มานี่มันล็อกเครื่องปั่นไฟเราวะเราต้องรอมันเป็นตัวอะไรกันนะ เฮ้ยเอ้ยโฟนมันมามันมามันมามา
เอาเฮียนั้น แอบแอบแอบกูแอบเนี่ยพุ่มไม้กูเนี่ย ไปเจอเปล่าสัตว์พุ่ม
ตัวอะไรอะ เฮ้ยเอ้ยมันอยู่กูโอ้ยตัวตัวแย่นะตัว
ไอ้เหี้ยอะไร โอ้โหยังได้อยู่เลยนะเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมาเด็ดด้วยอีกแล้วไอ้โฟนมึงจงจุกมึงต้องจุกเพื่อน
มันกำลังมันมันมันกำลังทำเหี้ยอะไรกับเพื่อนกูไม่รู้
เฮ้ยอย่าเดินมาทางนี้นะ อย่าเดินมา โอ้
ตามมาด้วย โอ้โอ้ชีต motherfucker มันมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้อยู่ไหนมันไม่รู้ไปแล้ว
ไม่หายไปแล้วไปแล้ว
กูไปหาเครื่องปั่นไฟที่อื่นก็ได้วะ
ไปไหนวะ ไปไปไหนอะ
ไปไหนกูอยู่ในบ้านกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นกูมาใครเนี่ย
ไอ้เพื่อนเราตายไอ้สัสเอ้ยกูเจอเครื่องปั่นไฟแล้วมึงไปช่วยเพื่อนอะไรแล้วเดี๋ยวกูปั่นไฟรอ
กูแอบอยู่ เฮ้ยกูเห็นเพื่อนแล้วเห็นเพื่อนแล้วโอ้อยู่อยู่อยู่ข้างหน้ากู อยู่หน้ากูเห็นแล้วอยู่ข้างหน้า
กูกูเอาอีกตัวละครหนึ่งมากูจะไม่เห็นว่าตะกอนอยู่ตรงไหน เวลาใกล้ ตอนแขวนตะขอ
พวกมึงอยู่เครื่องบนไฟไหน
เครื่องปั่นไฟบนบ้านอยู่ส่วนไหนของแมปก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
แล้วก็เพื่อนก็ลากตีหาให้กูกูเลยเอา
ไอ้ถ้าเพื่อนเราเจ็บ ไอ้เหี้ยกูมัวแต่มองมึงไอ้สัตว์เครื่องระเบิดเลยโฟนจะเดินแบบนี้นะไปไกลอย่าเดินเออ อย่าหันหลังมาอย่าหันหลังมาเฮ้ยทำไมพวกนายไกลอย่างเลยอ่ะโอ้กูยังไม่โดนตีสักแอะเลยนะเดี้ย
สัตว์ดูมึงนี่เหี้ยแอร์อยู่ในบ้านสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมึงเดินมึงเดินไปกับเพื่อนเลยเอ้า
เออไม่เอ็ม
ไอ้โฟนไอ้โฟนนั่นมึงว่ามึงมึงเดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า ไอ้เด็กเหี้ย
ตัวผู้ชาย
แล้วมึงใครอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูเครื่องปั่นไฟอ่ะกูดูว่ามึงเดินแล้วจนกูแบบเครื่องระเบิดตูมตามหมดอะไรเหี้ย
ฆาตกรหัวควย
ตอนนี้ฆาตกรจะมาหากูแล้วเพราะกูทำเครื่องระเบิดไปสองรอบ
ทำไงกูถึงจะออกจากเฮียนี่ได้อะ
ปั่นไฟสัตว์
ไม่หมายถึงกูจะออกจากเครื่องเฮียนี่ได้ยังไง
มึงอย่ากดมึงอย่ากดอีกซ้ายไม่งั้นมึงจะเจ็บมาก เฮ้ยเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้วกูเราไปช่วยเพื่อน นายฮัมแคงรอกูไว้แป๊บหนึ่ง
ฮันนี
มันมาหากูมันมาหากู
่ เอาแล้วใครมาช่วยกู นี่สัตว์นี่นั่งปั๊มหน้าเครื่องเลยไป
แอบตู้ มันไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
แล้วจะจุ๊บหลบอย่างไร
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้นั่นไหน มันไปไหน
มันไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้กูหนีมาได้ แล้วตรงนี้มีเครื่อง
มันมาเช็คหน้าตู้
ไอ้เหี้ย ดิ้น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 เอดีรัวๆเลย
รัวๆสุดแล้วแบ็คดิ้นโคตรช้าเลยสัตว์ แล้วกูก็โดนเสียบ
เฮ้ยมึงมึงเพิ่งเฟสสองไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมึงใจเย็นไว้เดี๋ยวกูไปช่วย
ไปทันแล้ว
เฮ้ยมึงยังไม่เป็นไรมึงยังไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเหี้ยอะไรเพจเว้ย
เฮ้ยกูกูลาไปช่วยมึงกูลาไปช่วยมึง
เออกำลังยื้อเครื่องอยู่
เออเออ
เออ
เหี้ย ไอ้เพื่อนกูเจ็บเจ็บหนักมาก ไอ้เพื่อนมึงโอ้โหลากมากูไอ้สัส ไอ้เพื่อนเหี้ย
ช่วยกูดีมี
ไอ้เด็กเหี้ยไปแล้ว โอ้เบอร์วรักแถบแบบวรักเธอมากตอนนี้ ไอ้เหี้ยไม่มีตู้ให้แอบด้วย
โอ้เฮียฆ่ากูเถอะขอร้องแหละ
<laughs>
ไอ้สัตว์มึงจะตามแต่กูมึงฆ่ากูเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยมึงเอ้ย เอ้ยมันแขวนคันนี้มึงมึงตายแล้วนะไอ้โฟนคานมาลง คานเข้ามาในบ้านโฟน
คาที่ไอ้อยู่พุ่มหญ้าเดี๋ยวแบบ
นั่นแหละคานมาคานมาคานมา
โคตรเนียน ฆ่ากูกำลังชุบตัวเองอยู่เราแป๊บ
เออมึงชุบไปนะตอนนี้มึงอยู่กับกูไอ้เหี้ย <laughs> มันเห็นได้ไงวะ เฮ้ยอย่ามานะอย่าเพิ่งมานะ ไอ้โฟนเดินไว้โฟน
อีกา
โฟนเดินโฟนเดินเอ้ยมึงมึงอยู่นั่นไปมึงอยู่นั่นไป
อีกาหกเลย ไอ้เหี้ยเยอะเลย
ตอนนี้มันอยู่กับกูอยู่
เดี๋ยวเขาเทียนกันนะ
มาช่วยได้นะมาช่วยได้นะ
เพื่อนเราไม่ช่วยเราครับ
เอ้ยอย่ามาไอ้สัสอย่ามา ช่วยกูหน่อยกูจะเข้าเฟสสองแล้ว
ครับเพื่อน
เร็วๆเดินเดินวิ่งมาเลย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 มันมันอุ้มเพื่อนอยู่เร็ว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 กูจะเข้าเฟสสองแล้วกูจะเข้าเฟสสองแล้วกูจะเข้าเฟสสองแล้วเพื่อนเร็ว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 
กูวิ่งไม่ได้ดี
กดคลิกซ้าย
เอ้า ตาย สเปซบาร์ใช่เลยไปไปก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมามาหลังนี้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 มานี่มานี่
กูไปแล้วนี้กูเจอที่ซ่อนที่ดีที่สุด
ไม่ไม่มีที่ไหนดีอะฆาตกรเย็ดแม่มึงออกมา ออกมา
เก็บแป้ เอาออกทำเหี้ยอะไรเอามาเอาเอาเอาแหละ
รักษาตัวเองก่อน กูเองกูเอง
ไปดูช่วยดูช่วยเพื่อน
กูจะเป็นพระเอกเอง
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
เรื่องนี้มีกูอยู่คนเดียวมึงไปซะ
เฮ้ยนึง
เพื่อนกูมาช่วยแล้ว
ตกไปจะเอกฆาตกรได้ตัดตัน เขาได้กูตายแล้ว
ไอ้เพื่อนมึงก็มีกล้องยามชุบเองนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนคนนึงกูไปช่วยเพื่อนคนนึง
หายสัตว์เพื่อนหายเหี้ยหายยังไม่กูเลย
ไม่หายไม่หายมันโดนแขวนละ เฮ้ยมันเฟสสองแล้วนี่ว่าเราต้องรีบไปช่วยมันนะ
โอเคเห็นแล้ว โอ้ยเหี้ยตกใจ
<laughs> ไอโฟนมันมา
ลา
ไอ้เหี้ยหลังกูไอ้เหี้ยกูดูว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่หลอกกูเฮ้ยปาพิษใส่กูแน่ปาพิษ โฟนไอ้เด็กเชี่ยไอ้เด็กเชี่ย
เดี๋ยวช่วยเพื่อนกัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ย กูดูว่ามันจะมาข้างนอก เฮ้ยมึงวิ่งช่วยเพื่อนเลยกูแค่เฟสสองชิบหายละ
แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงมึงช่วยกูดีกว่าเพื่อนมันโดนช่วยแล้ว เร็ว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 กูเฟสสองแล้วเพื่อนค่อยค่อยค่อยย่อมาค่อยไอ้ไม่มีไอ้โฟนวิ่งมาเลย แมวแมวกูไม่ขึ้นวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
กันไปกันไปกันไป ไอแอบแหละไอ้เหี้ย
เอ้พี่มึงช่วยกูก่อนดิ
เนี่ยช่ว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 ย
ช่วยกูก่อนดิช่วยกูก่อนดิช่วยกูก่อน
มาช่วยกูหน้าตู้มา
ไอ้โฟนแอบแอบแอบ
ว้าย โคตรเนียน ไอ้คนละตู้อะเดี๋ยวดูเอาใครโชคร้ายเดี๋ยวมันก็โดนไปก่อนแหละ
เฮ้ยเพื่อนเราโดนไปแล้วไอ้โฟนออกออกออกมา ไอ้เพื่อนเราตายห่าแล้วเว้ยเชียแล้ว
หายตัว
เชี่ยเพื่อนกูโดนยกอีกแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนมึงเหลือมึงแค่กับกูแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหลือมึงกับกูละ
เดี๋ยวช่วยเพื่อนกัน
ช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนตายห่าแล้ว
โอ้ยแล้วกูจะต้องไฟยังไงวะเนี่ยด่านไม่ก็เล็ก
มันไม่เล็กหรอก <laughs> ไม่ต้องมานั่นเลย <laughs> เออ
ๆไอ้อะ
โอเคครั้งนี้มึงตายของจริงละ
เอาแต่มันแต่แต่แต่มันไม่ฟันกูมันไม่ยกกูอะ
เอ้ยถ้ามันไม่ยกมึงมึงรักษาตัวเองรอเลยเดี๋ยวกูออกไปช่วย
ไอ้มันกำลังถามมึงอะ
ใช่มันกำลังหาแมวแมวตรงกูเด้งมันมาละ หันหลัง
เออรู้ว่าหันหลังแต่มาเป็นฮีโร่ไงมึงเข้าใจไหม
นั่นแหละหันหลังเสร็จแล้วคานมา คิดว่าคานลบ
แล้วทำไมกูไม่ได้
มันมันจะชุบต่อไม่ได้เพราะว่ามันต้องให้เพื่อนชุบที่เหลือ
มันมันมาแล้วมันอยู่หลังกูแล้วมันก็พังเครื่องไปแล้ว
<laughs> คานเข้าคานเข้ามาในบ้านคานมา
ชาร์จเหี้ยชาร์จได้แค่เนี้ย speed กูได้แค่ประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
เออนั่นแหละ <laughs>
กูได้แค่ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงไอ้สัตว์เข้าใจไหมไอ้เหี้ยต้องมาค่าคาถามเลยเนี่ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยห้ากิโลเมตรยังไม่ถึงด้วยซ้ำ
มดแบกเดินเร็วกว่ากูอีก
เด็กเชี่ยแมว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 เข้าตู้
เฮ้ยกูแอบตรงนี้นะ
ไอ้โฟนไม่ต้องมาข้างหน้าตู้มึงดูดิ
กูอยู่เนี้ย
ไอ้เด็กเหี้ยนี่ ไอ้เด็กเหี้ยมันมาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยมันเช็คตู้ด้วยมึงเช็คตู้เหรอกูออกแม่งแล้ว
โอ้ยเลย
ไอ้เหี้ยมันจับได้เลยดิว่า ไอ้เหี้ยมึงออกช้าไปไอ้สัส
ลาก่อน
เหี้ยมึงออกช้าไปน้องมันมันมันก็รู้ไอ้เหี้ยฆาตกรมาแล้วมันออกแบบจากตู้ไม่ไหวไม่เป็นหรือไงวะ <laughs> กูตาย